สวัสดีครับทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับพบกับกัปตัน Channel ดีครับผม วันนี้เราจะมา รีวิวนะครับผมนาเดโกะนะครับผมตัวเก่าที่เราคิดถึงนะครับผม episode ที่2นะครับผม นาเดโกะนะครับผมตอนนี้ก็คือมาที่โคโรโบกลุ่มอุปกรณ์นำนะครับเหมือนกับชิโนบุเลยนะครับผมก็เพิ่มพลังชีวิตนั่นเอง นะครับ มาดูที่ status นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ skill ที่ 1 ก่อนนะครับฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 60% ของพลังชีวิตต่อ 1 วินาที เป็นเวลา 10 วินาที สะท้อนความเสียหายทางทักษะได้รับ 80% ด้วยความเสียหายทางกายภาพแล้วก็สะท้อนความเสียหาย 80% ด้วยความเสียหายทางเวทอันนี้ก็เป็น skill การสะท้อนนะครับก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับตัวที่ skill ที่ 2 ครับอัญเชิญงูยักษ์ นะครับสร้างความเสียหาย 3,500% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ ลดอัตราความแม่นยำของทักษะ ของศัตรู 40% เป็นเวลา 7 วินาทีลดระยะโจมตีของศัตรู 40% นะครับผม โอเค นะครับความเร็วในการโจมตีนะครับเร็วมากนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ช้าครับผม เดี๋ยวเรามาดู status นะครับ เวล140นะครับ hyper นะครับผมพลังชีวิตอยู่ที่3 ล้านนะครับผม พลังโจมตีนะครับ ก็รวมๆกันนะครับจะอยู่ที่ 1,400 นะครับผม ความเร็วในการเคลื่อนที่คือค่อนๆไปทางช้าแล้วนะครับผม66นะครับผมก็ได้บวก speed ไปนะครับ หลบหลีก0นะครับก็ตามสไตล์ไหวพริบนั่นเองอัตราใช้ skill ครับ 30% นะครับก็บวกอัตราใช้ skill มาให้นะครับ แล้วก็ระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่ก็ธรรมดาครับ30 13% นะครับ 13% นะครับ max ก็จะหารครึ่งนะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ครับ 65 วิประมาณนี้นะครับ ค่าแรงธาตุก็คือ 1,570 นะครับก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับก็ใส่รถแรกให้หน่อย ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามา ลองที่ stage หลักดูนะครับ เอาสักเป็นด่านที่300เท่าไหร่ดี ประมาณด่าน322แล้วกันนะครับมาลองดูหน่อย ไหวหรือเปล่า ไป นี่ครับ ปึ๊บออกมา buff skill ที่1นะครับผม นี่ครับ buff ถึงตำแหน่งก็ buff skill ที่1นี่ครับอัญเชิญงูปั๊บนี่ครับ ค่อนข้างแรงอยู่นะครับผม ความเร็วในการโจมตีคือค่อนข้างที่จะเร็วนะครับแต่ว่าเคลื่อนที่ช้านะครับอย่า buff หน้าป้อมนะ ตัวนี้จะ buff หน้าป้อมนะครับ ปึ๊บถึงตำแหน่ง buff อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับอัญเชิญงูนี่ครับผมนี่ก็คืออัญเชิญงู ปึ๊บ buff นะครับคือค่อนข้างที่ buff ดุน buff ออกที่ skill 1เนี่ยมากกว่า skill ที่2นะครับ skill buff จะออกมากกว่า นะครับทำให้ ก็ ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ แต่ผมยังหาตัวอลิสติกีพวกรี skill ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับทำให้ อาจจะประสิทธิภาพในการเล่นอาจจะไม่มากนะครับ โอเค ลองอีกสักด่านหนึ่งนะครับ เป็นด่านที่400แล้วกันนะครับสักด่านที่400แล้วกันนะ เรามาลองดูนะครับว่ามันเดียวเนี่ย จะไหวหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ buff หน้าป้อมนะครับผม มีตำแหน่ง buff นะครับ จะตายเลยนะครับผม ค่อนข้างเปราะบางนะครับ เดี๋ยวเรา ลองใช้เทมช่วยหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ ปุ๊บ เปราะบางซะเหลือเกิน ใช้เทมช่วยหน่อยแล้วกันครับ นี่ครับ damage ก็ค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับผม ไม่ได้เบานะครับผม ปุ๊บนี่ครับรุนแรงนะครับ damage นะครับ แต่ก็ เป็นธรรมดาของสายกระพริบนะครับที่จะเปราะบางนะครับผม นี่ครับ damage ก็ค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับ อันนี้ผมกด auto ไปแล้วกันนะฮะน่าจะชนะแล้ว ตายเหมือนกันนะเนี่ย โดนตีทีเดียวสองทีนี่ตายเลยนะครับ โอ้แพ้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราดู skill อีกสักรอบตีแรงมากครับผม ปึ๊บนี่ครับค่อนข้างแรงเลยนะ นี่ครับ damage ก็แรงนะแต่ว่า อาจจะเปราะบางนะครับเนื่องจากว่าการใส่เกียร์ของผมด้วยนะครับ เกียร์ไม่ค่อยมีนะครับก็ทำให้เปราะบางนะครับ นี่ครับมันจะไม่ได้เจอตัวละครเลยนะ จนกว่าแบบ นี่ครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ก็มันจะมีสะท้อนความเสียหายนะครับแล้วก็พลังโจมตีที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ เนี่ยผมก็คิดว่ามันค่อนข้างโหดนะครับในการเล่นทีมเนี่ย ตัวนี้จะช่วยทีมได้ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ในการไปเล่นทีมนะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ มาเดี๋ยวเรามาลอง PVP กันดีกว่า อันนี้ผม ไปตีเขานะ น่าใช่ โอเค ไปครับ ทีมนี้นะครับมีตัวบินแม็กซ์นะครับ ไม่เอาดีกว่า ตัวนี้นะครับผม L นะครับผมแม็กซ์เยอะมาก อีกสักรอบหนึ่ง ก็ต้องหาตัวที่เราชนะทางนะครับก็คัดทีมนะครับเล่น นะครับในลีกประมาณนี้ก็ต้องคัดทีมเล่นนิดนึงนะครับผม ไม่งั้นเราอาจจะแพ้ได้นะครับ เมริโอดัสนะครับผม ดาวินชี คนยิงเงินเหรอ ทีมนี้นะครับผม L27 นะโอเคเดี๋ยวเราลอง ตี L เลยนะครับ วันนี้น่าจะตั้งทีมไว้ ขำๆหรือเปล่า เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องเลยนะครับ ต้อง พัดออกไปก่อนเลยนะครับ ก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะครับ นี่ครับ เขาเดินมานะครับแล้วก็ แช่แล้วก็ลงน้ำแข็งนะครับเพื่อเคลียร์ทางให้ ตัวของเราเลยนะครับ มาลองดูน่าจะไหวหรือเปล่า โอ้ทำไมรู้สึกว่า จะสู้ไม่ได้นะครับ เขาใส่เกียร์โหดแล้วหรืออะไร ไม่ดูเหมือนว่าทีมเราจะสู้เขาไม่ได้เลยนะ โอ้โหโดนกดยับเลยครับตอนนี้ โดนกดยับเลยครับ ทำเกมหน่อยทำเกมหน่อย ทำเกมหน่อยครับทำเกมหน่อย มันก็จะเป็นการสะท้อน damage นะครับของตัว ยื้อได้อยู่ครับยื้อได้อยู่ถ้ายื้อเรื่อยๆนี่เราจะชนะนะครับเพราะว่า ตัวเรามี แร่หนืดนะครับ combo แร่หนืดแล้วก็ตัวของ combo ตัดแร่นะครับ แล้วก็เพิ่มแร่นะครับ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอาจจะนะครับเริ่มจะอัญเชิญหนืดแล้วนะครับ อัญเชิญได้ทีละตัวแล้ว นะครับ นาเดโกะนะครับผมก็จะมีสะท้อน damage นะครับเห็นไหมครับคือตัวที่ออกมาก็ โดนมาตีเนี่ยก็โดนสะท้อนไปก็คืออาจจะมองเฮงได้เลยนะครับผม มาดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม ทีมนี้มีตัวบินนะครับผมมีซัมมอนนะครับมาขัดขวาง นะครับ เดี๋ยวโอ้โหเขาใช้ตัวบิน2ตัวเลยนะ อาจจะแพ้ได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูนะครับเพราะว่าถ้าพื้นเขาไม่แข็งแกร่งนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะว่าจะพอไหวหรือเปล่า ภาคพื้นเขาไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ โอ้โหพลาดรัวๆเลยนะฮะ โอ้โหทำไมตัวตีตัวบินเขาไม่เข้าเลยนะครับ เอาแล้วไง เอาแล้วไงครับ เอาแล้วไงครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เราต้องซัดแล้วนะครับ ซัดลาฟิตก่อนเลยครับ รู้สึกว่าตัวบินเขาก็ไม่โหดเลยนะ ลองดูครับ โอ้โหตีตัวบินเขาไม่เข้าเลยนะ ทำไมวะ โอ้โหน่าจะแพ้นะครับผม โดนตัวบินมาอย่างนี้ เอาไม่อยู่นะครับ เอาตัวบินเขาไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เกียร์ของตัวบินเขาหน่อยนะครับ ก็เป็นเกียร์คริสต์มาสนะครับผม แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ ใช้ได้อยู่ ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราลองอีกสักรอบหนึ่ง คาริสนะครับผม ทีมนี้นะครับผมไม่มีตัวบินนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนาเดโกะนะครับต้องโชว์ผลงานนะครับสะท้อน damage โชว์ไปนะครับ ไป โอ้โหเขาฟิชมาก่อนเลยนะครับ อ่ะขอตั้งกลุ่มนิดนึงโอ้โหโดนสตันรัวมากครับ ขอทำลายกลุ่มก่อนนะครับ โอเคเขาซัดมาอย่างนี้คือสวยนะครับ โอ้โหติดน้ำแข็ง โอเคครับเคลียร์ได้เยอะนะครับ แค่ไปหน่อยแล้วกัน ไหวไหมเนี่ย โดนบอสเคเขา เล่นเอาเล่นเอาเลยนะครับ แล้วก็โยมินะครับ ถ้าจะไม่ไหวเลยนะครับ อย่างนี้ ถ้าไม่ดีแล้วนะครับ อย่างนี้ โดนกดยับโดนกดยับเลยครับโดนกดยับเลย โดนกดยับเลยครับตอนนี้ พยายามยื้ออยู่พยายามยื้ออยู่โอ้โหไม่ไหวนะครับผม ค่อนข้างโหดเลยนะครับผม สู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ โอเค นี่ครับผมนาเดโกะ นาเดโกะแม็กซ์นะครับผม ดาวินชีเอเลนนะครับอ่ะ มาลองดูเลยนะครับว่า ดูนาเดโกะฝ่ายตรงข้ามนี่แหละนะครับ ว่าโหดแค่ไหนนะครับ ผม ไม่ได้ซีเรียสนะตัวนี้นะครับผมมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับ ถือว่ามาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเค แต่เอเลนเขาก็ค่อนข้างโหดเลยนะ นะครับเอเลนเขาค่อนข้างโหดเลยนะครับ อันนี้ผมมาลองเล่นให้ดูเฉยๆนะผมว่าอาจน่าจะแพ้แหละแต่ว่าก็มาลองเล่นให้ดูนะครับว่า เนี่ย โดนสะท้อนไปเป็นยังไง damage อย่างนี้เป็นยังไงนะครับผมนะครับ เพราะว่า ผมอยากได้ตัวก๊อปปี้มากๆครับ พวกดาวินชีอย่างเงี้ย คือค่อนข้างที่จะจำเป็นนะ เอาจริงๆเลยนะครับ ผมอาจจะต้องหาเกียร์มาใส่ให้ ตัวของ นี่ครับไม่ไหวนะครับ สู้ไม่ไหวเลยนะครับ แพ้รัวๆนะครับผม <laughs> ช่วงนี้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ นาเดโกะก็ค่อนข้างโหดนะครับก็จะเป็น ใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นก็คือ ศัตรูก็จะ เขาเรียกว่าอะไร ใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ